เจอได้ครับเพราะว่า เฉยๆเราก็ทำเหมือนกัน เฉิด ก็เจอได้เหมือนกันเพราะมันเรื่องมันจบไปแล้วอะมันจบไปแล้วก็ไม่มีอะไรก็เจอได้ อันนี้เจอไม่ได้นะเพราะว่ามันอึดอัดอะเคยมีเหมือนกันแล้วมันรู้สึกว่า มันไม่สบายใจชอบอยู่ในที่ที่ทำงานแล้วสบายใจมากกว่า อันนี้ก็ทำงานไม่ได้นะจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้า ทั้งโง่แล้วอวดฉลาดเนี่ย ต้องเอาไปฆ่าทิ้งนะ เหมือนในประวัติศาสตร์เขาเคยบอกมา ใครเคยบอกสักคนหนึ่ง คือเขาบอกเขาบอกเก่งแต่ขี้เกียจยังดีกว่าฝากเพลงพี่นิวด้วยนะครับอย่าได้เจอกันอีกเลยไปดูกันเยอะๆครับ
ว่าจะไม่ไว้ใจใคร ง่ายๆให้ใจเจ็บเรื่องราวที่ฉันโดนฉันเจอ